นี่ วันนี้เฮาจะทำหมูคลุกฝุ่นครับ สำหรับคอกับแกล้มห้ามพลาดเมนูนี้เลย มาดูขั้นตอนกันเลยดีกว่า
เมนูวันหยุดสายกับแกล้มต้องดูเน่อ เตรียมเจ๊นหมูสันคอนอกครับผม นำมาซอยเป๋นจิ้นเป๋นจิ้นปอดีกำครับ ซอยเป๋นเส้นเป๋นเส้น บ่หนาตะใดเน่อ หมอบใส่ปากแล้วก็เคี้ยวหมดภายใน 1 นาทีก็ปอละ <laughs> จากนั้นเนี่ย เฮาก็มาเยียะข้าวคั่วเตรียมรอก่อนเน่อ ใจ๊ข้าวเหนียว กข 6 เน่อ คั่วบนหม้อขางไฟอ่อนๆ อ่อนๆ แล้วเอามาปั่น แล้วก็เตรียมพร้อมทำกั๋นเลย เนี่ยครับผม สันคอหมูซอยเป๋นเส้นๆ พร้อมแล้ว แล้วก็นำมาคลุกกับน้ำป๋า ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย ผงปรุงรส แล้วก็น้ำตาลครับผม แล้วก็นวด นวด นวด ขยำ ขยำ อย่างตี้หันนี่แหละครับ จากนั้นก็เอาแป้งทอดกรอบลงไปหมัก คลุกแป้งหื้อเข้ากับจิ้นหมูครับผม จากนั้นก็เอาข้าวคั่วป่นตี้เฮาคั่วหอมๆ ขาวๆ หอมกลิ่นหม้อขางไหม้น้อยๆ <laughs> ลงไปคลุกเลยครับผม ปิ้นลุ่มมาบนเทลงไป แล้วคลุกก๋างหื้อเข้ากับจิ้นเลยครับผม รสชาตินี่เวลาทอดออกมา มันจะกรอบทั้งแป้ง แล้วก็เม็ดข้าวคั่วตี้ติดเนื้อตวยครับผม นี่ มา ใส่ใบมะกิ่วมะกรูดซอยลงไป โรยหน้าแล้วก็คลุกเคล้าขยำเหมือนเกยครับผม ทั้งหมดของส่วนผสมเข้ากั๋นเรียบร้อยแล้ว เฮาก็หมักไว้ 1 ถึง 2 ชั่วโมงนะครับผม หื้อมันเข้าจิ้นก่อน <laughs> แหม ได้เวลาเป๊ะ เพื่อนมาพอดี แจ้ฟองๆ รอในตู้เย็นนะครับ จากนั้นก็ตั้งหม้อขางฮ้อนๆ นำมาทอดบนไฟอ่อนๆ ครับผม หมั่นคนไปคนมา นี่เหลืองขึ้นมาทีละน้อยกำน้อยกำน้อยนะครับผม ต่อไปเฮาก็ใส่ใบมะกิ่วทอดรวมกั๋นเลยจ้า ทอดมันจ๋นกรอบนะครับผม แล้วก็ย่ำพริกลงไปทอดต่อเลย ตักใส่กระซ้อน หยัดน้ำมันเหียน้อยนึ่ง แล้วสะเด็ดน้ำมันหื้อเนาะ จากนั้นเนี่ยก็กีบใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยครับผม สันคอหมูติดมันเหมาะเหมาะ คลุกเคล้าเครื่องปรุง ทอดใบมะกิ่ว แล้วก็ทอดพริกทอด กิ๋นแหนมกั๋น เหมาะเสี้ยงจังตึงนี้แหละครับผม เพิ่มความเผ็ด <laughs> โรยหน้าด้วยพริกป่นกับข้าวคั่วนะครับผม แต่งแต้มหื้อน่ากิ๋นมากยิ่งขึ้นนะครับผม จะหื้อดี ต๋ำส้มปูป๋าห้าแซ่บๆ นัวๆ ผักกับแหนมเหียน้อย พร้อมๆ กับขนมเส้นโรยกระเทียมเจียว สะเมาะยิ่งขึ้นไปเลย <laughs> ว่าแล้วอย่าลืมจัดนะครับ อร่อยชัวร์แน่นอนจ้า